โล Holy shit อีทก่อน No. Nice. Let's go. เอาวะมีคนทำให้แล้วเหรอ That new. โอ้โอ้บบบบบนี่ Yes. Oh my god. อี <laughs> บบบบเอ้ยไปแล้ว บินไปเลยนกน้อยโอ้ shit. Yes. Yes. Clean. Oh. ตีก่อนได้เปรียบ เออ ไม่ร่วงด้วย นี่ มาครับ <laughs> หมดตึงมากหมดนี้ Oh shit. Oh no. What I am doing? Oh fuck. หมูร่วงโอเค Nice. โอ้ Nice. โอ้ยเอื้อ โอ้โอ้เกือบตวงตามพี่แก โอ้ไม่นะ ร่วง โอ้ยโอ้ยโอ้ยติด โอ้ no อย่าแพ้รอบนี้ let's go ทำไมผมตีไม่โดน โอ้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 ผม ร่วง โอ้ no no ก็อาจจะได้ ใช่ Nice. Flush. โอ้ ไม่โดน บูทพี่แกโอเค thank you พี่แกบอก thank you เลย ลวง อ่า ลวง โอ้ my god. โอ้ my ผมน่าจะฝัง โอ้ my god. Come on พี่แกไม่ยอม พี่แกไม่ยอม ผมว่าผมได้ ว่าผมได้ Let's go.
Nice. Oh โอ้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  นี่ no สวย No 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 เบอร์ Oh shit. No. Yes. ช้าไปเพื่อน Nice. รอบนี้ได้รอบนี้ถล่มทลายอยู่ พี่แกเอาอีกพี่แกเอาอีก Yes. What? No way. ผมว่าผมตีได้เมื่อกี้ โอ้อ๋อ ฮะ Flush.
โอ้วางบล็อกไม่ได้โอ้ my god ได้ Nice. โอ้ ตกเองอันนั้นตกเอง โอ้ย ไม่ได้ That's it. Oh no. Okay. Nice. <laughs>